เมย์จ๋า นี่ เมย์จ๋า เดี๋ยวพ่อต้องไปรับน้องๆ อีกนะเมย์ ไปรับน้องๆ ที่บ้านตายายอีกนะครับ ส่งหนูเข้านอนก่อน หลังจากนี้พ่อจะไปรับน้องๆ ต่อ โอเคนะ ให้เมย์ เข้าใจไหมครับ รับรู้รับฟังนะครับ ฝันดีนะครับ ทุกๆ ท่านนะครับ นะครับ สวัสดีครับ